สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของพวกผมก็จะมานำเสนอเรื่องลิมิตความต่อเนื่องแล้วก็อนุพันธ์นะครับ โดยในงานนำเสนอนี้นะครับจะนำเสนอโดยนายยามารุดดีนสิทธิประภารหัสรหัสนักศึกษา หกห้าสี่สองสามสี่ศูนย์หนึ่งเก้า นะครับ แล้วก็ผมนายพีรพลสรรพกิจผล รหัสนักศึกษา หกห้าสี่สองสามสี่ศูนย์สามสาม นะครับ เลยจะมาเริ่มที่เรื่องแรกก็คือลิมิตนะครับ ลิมิตก็คือค่าที่ฟังก์ชันเนี่ยมีแนวโน้มเข้าใกล้เมื่อตัวแปรต้น หรือว่าตัว x เนี่ยมีค่ามีค่าเข้าใกล้ค่าใดค่าหนึ่งก็คือตัว c นะครับ หรือมุ่งสู่ค่าอนันต์ก็คือ infinity นะครับ โดยที่ x เนี่ยไม่จำเป็นต้องเท่ากับ c เสมอไป เป็นแนวคิดพื้นฐานของแคลคูลัสนะครับ ใช้ในการนิยามความต่อเนื่องและก็อนุพันธ์นะครับ โดยสรุปก็คือการเข้าใกล้หรือค่าที่คาดว่าจะไปถึงเมื่อเข้าใจจุดใดจุดหนึ่งนั่นเองนะครับทำไมถึงสำคัญนะครับ โดยโดยลิมิตเนี่ยเป็นพื้นฐานของแคลคูลัสใช้ในการหาอนุพันธ์ และก็ปริพันธ์นะครับ ใช้ตรวจสอบความต่อเนื่องของฟังก์ชัน ฟังก์ชันจะต่อเนื่องที่จุด c ก็ต่อเมื่อลิมิตที่จุดนั้นเนี่ยหาค่าได้นะครับ ก็คือลิมิตซ้ายเท่ากับลิมิตขวา และเท่ากับค่าของฟังก์ชันที่จุดนั้นนะครับ ก็คือฟังก์ชัน c นะครับ ฟังก์ชันฟังก์ชัน c นั่นเองครับ ตัวอย่างการใช้งานนะครับ ก็คือถ้าฟังก์ชัน x เท่ากับ x กำลังสองลบ x บวกสอง เมื่อ x เข้าใกล้สองเนี่ย ค่าฟังก์ชันมันก็จะแล้วก็จะเข้าใกล้ c นะครับ จะได้ประมาณว่าลิมิต x เข้าเข้าใกล้สอง เข้าใกล้สองนะครับ x กำลังสองลบ x บวกสองเท่ากับ สี่ นั่นเองครับ โอเค โอเคนะครับ ในส่วนต่อมานะครับ ก็คือพิจารณาลิมิต x เข้าใกล้สองบวกนะครับ ฟังก์ชัน x จะได้ว่าลิมิต x เข้าใกล้สองบวก ฟังก์ชัน x เท่ากับลิมิต x เข้าใกล้สองบวก ตัวที่ฟังก์ชัน x เท่ายกกำลังสองบวกหนึ่งนะครับ จะได้ว่า x ยกกำลังสองบวกหนึ่งเท่ากับห้านะครับ ดังนั้นลิมิต x เข้าใกล้ สอง f เข้าใกล้เออลิมิต x เข้าใกล้สองนะครับ ฟังก์ชัน x จะเท่ากับห้านะครับ แล้วก็แล้วก็เท่ากับฟังก์ชันสองนะครับ เพราะฉะนั้นฟังก์ชัน f เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องที่เอ่อ x ยกกำลังสองนั่นเองครับ เอ้ย ไม่ใช่เลยครับ เอ่อ x เท่ากับสองนะครับ ครับ ขออภัยด้วยครับตะกี้
ครับ การหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันโดยใช้สูตรนะครับ สูตรการหาอนุพันธ์พื้นฐานนะครับกำหนดให้ a และ c เป็นจำนวนจริงใด ๆ นะครับ ถ้า f(x) เท่ากับ c แล้ว f(x) จะเท่ากับศูนย์นะครับ ถ้า f(x) เท่ากับ x ยกกำลัง a นะครับ แล้ว f(x) เท่ากับ ax x ยกกำลัง a ลบหนึ่งนะครับ ก็จะลบหนึ่งครับ f(x) เท่ากับ c f(x) นะครับ เท่ากับ c คูณด้วย f(x) นะครับ f บวกหรือเท่ากับ g x นะครับ เท่ากับ f(x) บวกหรือเท่ากับ gx นะครับ จากสูตรการหาอนุพันธ์พื้นฐานนะครับ จะเห็นได้ว่าการบวกและการลบ เราสามารถหาอนุพันธ์ทีละพจน์ได้ครับ การบวกและการลบกระจายได้แต่ละการคูณครับ และการหารไม่สามารถหาอนุพันธ์ทีละพจน์ได้นะครับ การคูณและการหารนะครับ กระจายไม่ได้นะครับ ซึ่งการซึ่งการหาอนุพันธ์ผลคูณและผลหารจะมีสูตรเฉพาะของมันนะครับ สูตรเฉพาะของอนุอนุพันธ์ผลคูณและผลหารนะครับ f ส่วนด้วย g x f ส่วนด้วย g นะครับ แล้วก็ x f x g x ลบ f x g x ส่วนด้วย g x ทั้งหมดยกกำลังสองครับ โดยที่ g x จะจะไม่เท่ากับศูนย์นะครับ เพื่อให้เข้าใจมากขึ้นนะครับ เราลองไปดูการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันโดยใช้สูตรผ่านตัวอย่างกันนะครับ อนุพันธ์ของฟังก์ชันตัวอย่างนะครับกำหนดให้ h x เท่ากับ x สองบวก x ยกกำลังสองบวกหนึ่งนะครับ คูณด้วย สามเอ็กซ์ ลบสองครับ จงหา h x ครับ วิธีทำนะครับ ก็คือเราจะเอาตัวเลขมาเรียงกันนะครับ ก็คือ x ยกกำลังสองบวกหนึ่งคูณด้วย สามเอ็กซ์ ลบสองบวกด้วย x ยกกำลังสองบวกหนึ่งแล้วก็คูณด้วย สามเอ็กซ์ ลบสองนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะเอาตัวเลขมาหาอนุพันธ์กันนะครับ อันนี้ก็คือ ตัวนี้ก็คือจะเอาตัวสองไปอยู่ข้างหน้านะครับ แล้วก็มันตรงนี้ก็จะตัดเหลือหนึ่งนะครับ ก็จะกลายเป็น สองเอ็กซ์ นะครับ อันนี้เป็นตัวเฉพาะของมันตัวหนึ่งนะครับ ก็จะกลายเป็นตัวเลขเฉพาะก็จะกลายเป็นศูนย์นะครับ ก็อันนี้ยังไม่ต้องหานะครับ แล้วก็เรามาหาตัวนี้ครับ อันนี้ก็จะตัด x ออกไปก็จะเหลือศูนย์นะครับ อันนี้สองมันเป็นเลขเฉพาะก็เหลือศูนย์ครับ ต่อไปนะครับ เราจะมา เราจะมาคูณกันนะครับ พอได้ตัวเลขแล้วนะครับ เราจะมาคูณแต่ละคูณกระจายนะครับ แต่ละอันแต่ละอันครับ อันนี้ก็จะคูณกระจายนะครับ ก็คือ ตอนแรกเราจะคูณสองกับสามก่อนนะครับ สองคูณกับสามก็ได้หกครับ สองสองสี่นะครับ อันนี้ก็จะได้สี่ครับ ก็อันนี้ก็จะมาบวกกันนะครับ x ก็จะได้ จะได้สอง x นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะใส่ x ตัวเดียวนะครับ ต่อไปเรามาหาอันหลังอีกนะครับ อันนี้ก็คูณกระจายแต่ละอันแต่ละอันนะครับ ก็จะได้ อันนี้ก็จะได้สามแล้วก็อันนี้ก็จะได้สอง พอคูณกันเสร็จนะครับ เราก็จะมาบวกต่อครับ ดูว่าอันไหน มันจับคู่ได้นะครับ อันนี้มันสามารถจับคู่กับอันนี้ได้นะครับ ก็เอามาบวกกันนะครับ หกบวกสามก็กลายเป็นเก้านะครับ ก็เอามาลงมานะครับ ต่อไป สี่ x มันไม่มีคู่นะครับ ก็ดึงมันลงมาเลยครับ ต่อไปสามครับ มันก็ไม่มีคู่ก็ดึงลงมาครับคำตอบก็จะได้ประมาณนี้ครับ ครับ กลุ่มพวกผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ